วีลคัมแบ็คทูเอชอาร์ออโต้รีวิวยูเอลิติเมทเดสติเนชันสำหรับอินเด็บโปรเฟชชั่นแนลและเอนเกจิ่งรีวิวออนเดอะเวิลด์มอสทรัสเต็ดแทรกเตอร์เวชิคล์และแมชชีนส์ถ้าคุณผู้กระตือรือร้นเกี่ยวกับประสิทธิภาพความน่าเชื่อถือและความสามารถในโลกจริงคุณอยู่ในที่ที่ถูกต้องวันนี้เราดำดิ่งเข้าไปในรถพลังงานที่กะทัดรัดแต่ทรงพลังที่ได้รับความนิยมจากเกษตรกรนักท่องเที่ยวและเจ้าของทรัพย์สินทั่วโลกคือ Kubota B สองสี่ศูนย์ศูนย์ ขีดขีดขีดเว้นอิทธิคำทูคอมแพคคลาคเตอร์แคสออฟเฟนเอฟายบาลานซ์บิตวินไซท์คาปาบิลิตี้แอนด์เอฟฟิเชนซีโก้ทูบิ๊กแอนด์ยูซัคริฟายเมนูเวอรับบิลิตี้แอนด์ฟูลเอลอีโคโนมีโก้ทูสมอลแอนด์ยูลูสเอาท์ออนรอเพอร์ฟอร์แมนแอนด์อะทัตเมนต์เวอร์ซัตติลิตี้เดอะคูโบตาบีสองสี่ศูนย์ศูนย์อีส์วันออฟโดสแรมโมเดลเดสคลายส์เดอะเพอร์เฟกต์บาลานซ์สมอลอินอัพทูวิฟทูไฮสเปซยัตทัฟอินอัพทูแฮนเดิลเฮิรี่เวิร เรียกสตาร์ทบายอันเดอร์สแตนดิ้งเดอร์ดีไซน์พิโลโซฟีบีไฮเดอร์บีสองสี่ศูนย์ศูนย์คูโบต้าดีเวลลอปเพ็ดดิสแทคเตอร์ดูริงเอทำเป็นฟาร์มเมอร์แอนด์โอเปอเรเตอร์เวิร์ดเดมาร์ดิ้งมอห์พาวเวอร์ฟรอมแดกคอมแพตแมชชีนฟรีดออลสักคริฟซิ่งยูเซอร์คอมฟอร์ดอิทส์บิลวิดเอสฟรอมเย็ดไลท์วายเฟรมแมคกิ่งอิทไอดีลฟอร์ดิเวอร์สแอพพลิเคชันไล่โมอิงทิมลิงเฮลลิงแอนด์โหลดเดอร์เวิร์กขีดขีดขีดเอนจิ้ At the heart of the Kubota B2400 is a 2 4 h o r s e p o w e r 3 c y l i cool n d e r o l q u i d e o o l e d d i e s e l e n g i n e This about number i s about dependable torque delivery across all rpm range whether you working in low gear for precision loader work or running a mower at high speed the b 2 4 0 0 delivers smooth consistent power the liquid cooling system ensure the engine maintain optimal temperature even under prolonged work load วิชี่ส์เอฮักเก้เอเอฟเวนเทดด์ดูริงฮอตซัมเมอร์เดย์ออร์เอ็กซ์เทนเด็ดฟิลด์โอเปอเรชันโอเปอเรเตอร์วิลล์แอพพลิเคชั่นเฮาฟูลเอฟฟิเชนต์ดิสเอนจีนอีส์อีดเดลิเวอร์อิมเพรสีฟรันท์ทอมแพทเอนก์วิธัลคอมพลีมิชชิ่งออนเพอร์ฟอร์แมนคูโบตาแฮส์เอลซ์เอ็นจิเนียร์เดอะบีสองสี่ศูนย์ศูนย์เอสเทอร์เวอร์ดิลิเวอรี่ทูสูตรโบดเฮฟวี่ดิวตี้ทัสแอนไลท์เตอร์โมเดลลี่เคชั่นโอเปอเรชันดิสแม็กซ์อีดอีคว แอนอีเวนเพอร์ซอนัลพรอพเพอร์ตี้เมนเทนแนนต์คีบคีบคีบทรานสミชันแอนไรส์เทรนเดอร์บีสองสี่ศูนย์ศูนย์คำวิทยุไฮดรอลสตติกทรานสミชัน HST เอเกมชันเจอร์ฟอร์คอมแพตแพลเครย์ยูเซอร์วิธ HST แทสโนนีทูคอนสแตนลี่เชนเกียร์อินสเตดยูซิมเพลย์เพรสเดอะพิโดลทูแอจัคสปีดฟอร์เวิร์ดออร์รีเวิร์สแมคกิ้งอิทอินเครดิบลีอิซซี่ทูเมนเทเวอร์เอสเปเชียลลี่อินคอนฟลาสเฟส The hydrostatic drive is paired with 4-wheel drive capability, which means you can take this tractor into challenging terrain muddy fields. l o p e d pasture or s n o w c o v e r p a t with full confidence. The engagement of c w d is quick and seamless, so you are w a y in control no matter the condition. Key, key, key. Hydraulic and attachment, one of the most impressive aspect of the Kubota b 2 4 0 0 is i t s hydraulic system. อีทอเฟอร์สฟรองลิฟแคปซิต er ี้ฟอร์ฟรอนโหลดเนอร์เคลียร์อินพุตเมนต์แอนด์มิดเมาท์อะทัดเมนต์ดิสเปิดเดอะดอร์ทูแอนด์อินเครดิบิลวายริตี้ออฟทูฟรอมเบราว์เซอร์แอนด์ทีเลอร์ทูสโนลบราว์เซอร์แบ็คโพรแอนด์บ็อกเกตเดอะคลิคอะทัลโหลดเนอร์สิสเต็มมียูแคลซ์วิทอินพุตเมนต์ด้วยอวัตติ้งวัลูเอเบิลเวิร์กไทม์เดอะเรียพีทีโอแอนด์มิดพีทีโอพรีวายฟลี็กซิบิลิตี้อัลโลอิ่งยูทูรันบอร์ดเรียเมาท์แอนด์มิด S for s m a l l f a ม m o per ation or l a n d s c o p p i n g businesses this versatility mean one machine can do the work of several significantly cutting down operational cost keep keep k operator comfort and ergonomic Kubota has always prioritized operator comfort and the B2400 is no exception the operator platform is spacious for a compact tractor with l o g i c a l l y placed controls so you can work for hours without fatigue The adjustable suspension seat e n s u r e you can tailor comfort to your preference, and the step-through design makes getting on and off the tractor easy. The steering is responsive and smooth, reducing a operator strain, especially when doing repetitive loader work. The hydrostatic transmission pedal placement a n low f o r easy forward reverse switching without awkward foot positioning. Visibility is another big win for the B2400, the compact hood design and strategic sitting position give you an unobstruct view of your working area, which is crucial for precision tasks. ---Build Quality and Durability k u b o t a s reputation for reliability is built into every inch of the B2400, the heavy-duty cast iron transmission case, t r a d i n for frame. แอนด์ไฮคุณภาพแมทเทอเรียลเอนชูร์ดัชดิสเพล็กเตอร์แคนวิสต์แบนเยอร์ออฟทัพยูส์อีเวนอัปเปอร์ทูซานออฟโอเปอเรติงอัลวีสองสี่ศูนย์ศูนย์โมเดลในเดอะฟิลคอนติเนียลทูรันสตรองเอเทสเตเมนต์ทูคูบอตาสเอนจิเนียริงเอ็กซ์เซเลนต์ดิสเพล็กเตอร์อีส์อัลโซโลเมนทีเนนไบดีไซน์อีซี่แอคเซสทูเดอะเอนจินคอมเพลเมนต์ฟิลเตอร์แอนด์ฟลูอิดพอร์ตมียูสเป็นเลสไทม์ออฟทัพยูส์แอนด์มอร์ไทม์เกตติ้งเวิ โปรตีนเมนเทนนันต์อ really ิสเพรสฟอร์เวิร er ์ดซัมป์ติงแดชบอร์ดเฟิร์สไทม์แฟลกเตอร์โอนเนอร์แอนด์ซีซันเน็ตโอเปอเรเตอร์วิลล์แอพพลิเคชั่นคีคีคีเรียลเวิร์ลแอพพลิเคชันเดอะคูโบตาบีสองสี่ศูนย์ศูนย์เอสเทรนเวลลี่ชายเวนยูพูดอิททูเวิร์ดเทียร์อาร์ซัมซีนาริออสแวร์อิทเอ็กเซลหนึ่งแลนด์สตาร์ปิ้งแพร์อิทวิดเอเมดมัลโมเวอร์ฟอร์ลักหลอนอออยูสเลอเดอร์ทูมุฟซอนปราเวลออร์มันต์สองสมอลฟาร์ม or use a backhoe attachment for digging and trenching. 3. Snow r e m o v a l with a front mount snow blower or blade. Winter c a r b i e c o m f a r t easier. 4. Property maintenance, grading, b r a y e clearing brush, and moving heavy material are all within its capability. Its compact size also means it can navigate areas that larger tractor can, making it perfect for all h a r d v i n e y a r d and greenhouse. Keep, keep, keep. p r o s a n d Cons No tractor is perfect, so let's wait down what the B2400 gets right and where it could improve. Pros: Excellent balance of size and power, fuel-efficient diesel engine, hydrostatic transmission for easy operation, wide range of compatible attachments, durable build with low maintenance n e e d Cons: l a c s some of the high-tech f e a t u r e of newer m o d e l operator platform may feel small for t u l l e r u s e r ลิมิเต็ดทูไลท์เตอร์ดิวตี้ทัสคอมเพลตทูฟูลไซส์ฟาร์มแฟลกเกอร์ขีดขีดขีดโอนเนอร์ชิฟเอ็กซิเรียนโอนเนอร์คอนสิสเทนตี้ไพรซ์เดอร์คูโบต้าบีสองสี่ศูนย์ศูนย์ฟอร์บิ่งเอเดพ็นเดเบิลพาร์เนอร์เยียร์อัฟเตอร์เยียร์เมนี่รีพอร์ตทูซานออฟทรับเบิลฟรีเอาไวท์โอลลี่รูทีนเมนเทนแนนต์อิดซิมพลิซิตี้อีส์วันออฟอิดบิเกสเอเดเวนต์เอฟิวเอลเอนทรอนิกส์มินฟิวเอลติงทูโกรงแอนด์พาร์ตเออร์วาย B2400 Model Home Value e x t r e m e l y Well Which s a y a lot about their l u e quality, and demand for small farm owner, landscaper, and property manager. It's a long-term investment that p a y for itself many t i m e over. Key key k e Final verdict The Kubota B2400 is proof that good t h i n g will really do come in small packages. It's not about overwhelming horsepower or flashy technology. It's about r e l i a b l e Consistent performance in a compact, easy-to-use package. If you need a tractor that can handle a wide Variety of Job s without taking up too much space The B2400 should B e at the top of your list Whether y o u moving a large estate, t e n d i n g to a hobby farm, or managing a landstopping business, this tractor delivers the versatility and dependability you need. ขีดขีดขีดได้รับ p today’s r e v i e w on the Kubota B2400 If you found this review helpful, make sure to hit that like button. Subscribe to SR Auto Review and tap the notification bell so you don't miss our next in-depth look at the world's best tractor and vehicle. Share your thoughts in the comment. Have you o u t or operated the Kubota B2400? We'd love to hear your experience. Thanks for watching and we'll see you in the next video.